สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกันอีกแล้วในช่อง JERY Channel นะจ๊ะ วันนี้อุ้ย มีลาบจ้ะ ลาบเด้อวันนี้ <laughs> ตาม request เป็นคนที่ไม่ค่อยกิน จะ มีเพื่อนมันมีเพื่อนที่แบบอยากให้กินให้ดูเนาะนานมาแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำสักที มากินจ้ะ วันนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะทุกคน มาจ้ามากินละลาบวันนี้ก็คือทำเองเด้อ <laughs> มา ลาบเป็นเนื้อวัวสดนะจ๊ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยกับสำหรับคนที่ไม่ได้กิน คนที่เขาจะบอกกินเนาะจ๊ะ นี่ เนื้อ ลาบเนื้อ ได้อยู่นะ ก็สิบหลอก อันนี้เป็นต้ม แล้วมีข้าวเหนียวด้วยนะ เห็นปะ อยู่มุมกล้อง ทุกคน คืออันนี้ไปเฮ็ดแขวมาก เป็นเนี่ย คลิปกินอาจจะแบบได้เผาๆลงเพราะว่าตอนนี้ที่ยำได้เพราะว่าติดแค่ข้างบนขอโทษจ้ะ ตอนนี้เราติดแค่ข้างบนใช่ไหมเดือนหน้าต้องไปติดข้างล่าง แล้วทีนี้ ถ้าติดข้างล่างมาแล้วเนี่ย ย่านการเที่ยวกันยังไม่ถือว่าสะดวกคือเก่า คลิปกินอาจจะได้แบบ ซอฟต์ๆลงบ้าง ขอเวลาปรับตัวนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวฉันสิ comeback <laughs> นี่จ้า ลาบ อันนี้ก็จะเป็นอันผักสะเดาเอามาวางประดับบารมี <laughs> บ่กล้ากินหลายดอกมันขม ปาดเนื้อเองได้เนี่ย เว้ย ตอนไงวะสัน เห็นปะ การยำอาจจะดูเครื่องตานิดนึงแล้วแต่ขอโทษเด้อ <laughs> พยายามยำให้มันดูได้อรรถรสที่สุดแล้ว อันนี้จะเป็นต้นหอม นี่เป็นมืดๆเนาะสีหลับใช่ไหม อันนี้เป็นลูกโดดนะจ๊ะ หอม เวลาหย่ำแบบเนี้ย จะต้องดันเข้าไปข้างในไหม ฟันเริ่มข้างหน้าน่ะ หย่ำบ่ค่อยได้ มันเจ็บ นะจ๊ะนะจ๊ะ ข้าวเหนียว เห็นปะ นี่มันไม่โฟกัสหรอ ซดน้ำต้มก่อน คลิปหน้า ว่าสิลง ขออนุญาตลงคลิปอัน เมนที่ตัวเองชอบ เรื่องไม่อยู่ว่าไปอุดรไปดูพี่หยินพี่วอนเนาะ ทำวิดีโอไว้ตั้งแต่วันที่ไปยังไม่ได้อัพลงเลยอ่ะ อร่อย ความจริงเนี่ยอันนี้เป็นของอีพ่อฮะแหละ แบบว่า ความจริงลาบของซีลาบอันนี้ น้องสาวลาบมาเอิญไปกิน ลาบเพื่อกันนะมั้ง เราก็เลยเอามาเฮ็ดกินเอาเองเราพอสิไปกินน้ำอ่าวท่าน แล้วถือเลข ก็เลยได้มาทำคลิปวันนี้นะจ๊ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมกลับบ้านบ่อยจังเลย กลับบ่อยตัว <laughs> มันเป็นโควิด จะว่าได้เป็นโควิดอะไร มันเป็นช่วงโควิดฮะนะโอ้ยผมฉัน มันเป็นช่วงโควิดแล้วทีนี้มหาลัยมันปิดเขาจะเปิดอีกทีวันที่31 มกราคมเนาะ ก็เลยหนีกลับบ้านอยู่มอบ่ได้ค่ะมันเปลืองบอกเลย อุ้ย ต้นใหญ่เป็นตาย่านแท้โอ้ยฉันคือเห็ดจังเสือ แต่รสชาติก็ได้อยู่นะ ลาบเองกินเองนะจ๊ะบอกเลย คำสุดท้ายไปแล้วกินได้บ่หลายจ้ะ บ่ไหวเป็นคนที่บ่สูอีหลีกับอย่างแบบเนี้ย ข้าวต้มจ้า ไปละยังไงคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะจ๊ะไปแล้ววันนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า